กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมตัวละครที่ทาง GM เขาได้ spoil มาเนาะว่าตัวนี้นะครับผมจะเข้ามาในวันศุกร์เราลองมาลองทายกันดูนะครับผมว่าตัวอะไรจะเข้า GM บอกว่าฉันเป็นภูตตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กเนาะไม่ใช่ตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กตัวเล็กไหม ก็ตัวเล็กนะครับผมผมของฉันเป็นสีเขียว ตัวนี้สีเขียวไหม สีเขียวแถมเป็นใบไม้อีกต่างหากนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับผมฉันชอบรดน้ำต้นไม้ อันนี้ถือว่าเป็นต้นไม้ไหม ถือว่าเป็นต้นไม้นะครับผมตัวนี้แหละที่จะเข้าก็คือน้องดิออนนั่นเองเอาล่ะเราก็ไปดูน้องดิออนในเซิร์ฟหลักกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องจะโหดหรือไม่ Let's go อันดับแรกเลยนะครับผมเราก็มาดูความสามารถของน้องเขียวกันก่อนนะครับผมความสามารถแรกของน้องก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับผมมีโอกาส 50% ที่น้องจะ warp ไปยังพื้นที่ว่างเปล่าแบบเลือกนะครับผมเลือกได้เองขอให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าน้องจะสามารถไปได้เนาะไม่สามารถไปตกเมืองของศัตรูได้หรือว่าตกเมืองของเราได้นะครับผมพื้นที่ว่างเปล่าเท่านั้นเนาะแล้วก็ทุกๆการก่อสร้างของเรานะครับผมมีโอกาส 38% ที่จะผุดเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาบนพื้นที่ว่างเปล่าเนาะเมล็ดพันธุ์มันจะเป็นเมืองธงนะครับผมหลังจาก1 turn ที่ผุดเมืองธงแล้วเมืองนั้นจะกลายเป็นแลนด์มาร์ค โอเค ต่อไปนะครับผมทุกๆการก่อสร้างของน้องมีโอกาส 50% ที่น้องจะชาร์จหยดน้ำบนหัวนะครับผมถ้าหากชาร์จหยดน้ำครบ3หยดแล้วเมืองทั้งหมดของเราจะมีเถาวัลย์อยู่ แต่เถาวัลย์นี้อยู่แค่1 turn นะครับผมและเถาวัลย์นี้จะมีความสามารถในการดักจับศัตรูที่เดินผ่านเนาะ 80% เหมือนจะไม่โหดนะครับผมแต่เซิร์ฟไทยไม่มีจี้หมวกไทเทเนียม ความสามารถในการป้องกันดักจับมีแค่อย่างเดียวคือโล่ที่ครอบเราไว้ อันเนี้ย น่ากลัวนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยนะเซิร์ฟนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แล้วก็จี้นะครับผมที่ลุงจะใช้ก็จะมีจี้หมวกกันล้มเนาะเพราะว่าถ้าน้องไปเจอตัวละครล้มละลายถ้าไม่มีป้องกันน้องตายได้ง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าน้องไม่มี skill ยกเว้นข้ามทางเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นแป้นมุ่มเนาะ ถ้าเกิดว่าน้องก่อสร้างแล้วนะครับผมแล้วน้องก็ warp ไปยังพื้นที่พิเศษแล้วก็ก่อสร้างอีกยิ่งน้องก่อสร้างเยอะเมืองยิ่งผุดเยอะเราจะยิ่งวิกไวเยอะ วิกไวเยอะวิกไวขึ้นนะครับผม ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับจี้ของเจ็ตแพทโต้กับของไทยเนาะแต่อันนี้จะดีหน่อยนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้น turn เขาจะสร้างโล่ให้เรา1ขั้นนะครับผม 90% สร้างสูงสุดได้1ขั้นเนาะแต่ไม่มีการโจมตีโต้กลับนะครับผมมีแต่ตกเมืองของศัตรูแล้วก็ยกเว้นข้ามผ่านทางแล้วก็ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เราต้องการ โอเคส่วนจี้สุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นจี้ ที่เกิดมาเพื่อน้องเลยเนาะเป็นจี้ที่เหมาะมากสำหรับการทำให้น้องก่อสร้างได้เยอะๆนะครับผมก็คือรองเท้านินจาเมื่อเราก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 38% ที่เราจะวาร์ปไปยัง เมืองของเรานะครับผมแล้วก็ทอยเต่าต่ออีก1ครั้งบวกอีก 15% เมื่อไม่แสดงผลเราก่อสร้างปุ๊บวาร์ปกับเมืองที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คของเราแล้วก็ก่อสร้างอีกนะครับผมแล้วก็ทอยออกมาแล้วก็ก่อสร้างอีกเนาะถ้าความสามารถนี้ออกนะครับผมเราสามารถก่อสร้างได้สูงสุด3ครั้งเลยทีเดียวเอาล่ะเราไปดู การเล่นน้องในเซิร์ฟเกาหลีเลยดีกว่าเนาะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าน้องเป็นตัวละครที่เก่าแล้วในเซิร์ฟนี้ถ้าน้องไม่โหดยังไงอย่าว่าน้องนะครับผมให้ว่าลุงที่เป็นคนเล่นโอ้ยปกป้อง ไป let's go อะไรนะในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องฮันแช
기사를 던질 순서를 정합 니 다.
ระยองเนาะขอพูดชื่อน้องถูกๆหน่อยนะครับผมเผื่อใครจะเอาไป
두 번째 턴이 네요.
หาข้อมูลการเล่นของน้องเนาะ ซึ่งมีน้อยมากนะครับผม <laughs> มีน้อยมากที่คนจะเล่นเราแพ้ทางตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่กันวิกได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับผมน้องสามารถปาระเบิดกันวิกได้ถึง3 turn ด้วยกัน โอเคทอย4นะครับผม ทอย4ได้2ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เที่ยวรอบโลกเลยตั้งแต่ turn แรก <laughs> เสียดายใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไร นี่ โอเคเราต้องอธิบาย skill ของน้องฮันแชร์ไหม ไม่ต้องเนาะเดี๋ยวค่อยไป ดูคลิปน้องดีกว่า เพราะว่าน้องเป็นตัวละครที่นานแล้วนะครับผมลุงก็ลืมไปแล้วความสามารถของน้อง
랜드마크
โอเคลงมาเมืองของเราตรงนี้เมืองปืนนะครับผมยึดการ์ด คิดไปคิดมาไม่น่าเล่นกับน้องฮันไหวนะเนี่ย ถอยหลังด้วยหรอ เอาไงล่ะทีนี้ เขาจะต้องมาตรงนี้นะครับผมอ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงทำอย่างนั้น ทำไมกันไม่เข้าใจยึดเมืองด้วยหรอ ยึดไปก็ได้ เราค่อยเก็บใหม่ โอเค ไหนลอง วาร์ปตอนเริ่ม turn นะครับผมมาแล้วเนาะ วาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับผม โดนดักด้วย ดักของน้องไม่ใช่ดักใยแมงมุมเนาะเป็นแค่ทำลายเกจลูกเต๋าเฉยๆ ทำให้เราควบคุมยากขึ้น แต่เมื่อกี้น่าจะโดนโล่ของเรานะ มาตรงนี้นะครับ โอเค กดไปแล้วก็ทอยเบิ้ล2เฮ้ยทำไมกัน debuff ก็ไม่โดนนี่ แต่ทำไม เล่นยากเนาะ <laughs> ลุงก็คิดไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมน้องเล่นยากแปลกๆจริงๆมันไม่น่าเล่นยากขนาดนี้นะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย แพ้ฮันแชร์ละนองเหรอ จริงๆเหรอ เราจะแพ้ฮันแชร์จริงๆเหรอ เอาไปเอาไป โหเตะด้วย แล้วทำไม หมวกเราไม่ออก <laughs> ทำไมหมวกเราไม่ออกล่ะ โอเคทอย7นะครับผมแล้วก็น่าจะลงตรงนี้มั้งเพื่อวิก หรือว่าลงแลนสร้างแลนมี2ที่ ไปโอเค ฮะ ชนะแล้วดิ อ้าวไม่ชนะยัง โอเคเราทอยเบิ้ล2นะครับผม เราวิกได้เราไม่ต้องกลัวเอ้ยขอแค่เมืองผุดตรงเนี้ยเราก็วิกแล้ว ได้แต่มาตรงเนี้ยที่เดียวนะครับผมเมืองของเรา แล้วก็ทอย12เหรอ เราเหลือยกเว้นข้ามไปทางอีก1ครั้ง เป็นตัวละครที่เล่นยากจริงๆนะครับผม จริงๆนะ เบิ้ล2อ่ะไม่ได้หรอเอ้ยได้ด้วยแฮะ ที่จะทำก็คือเราจะให้เมืองตรงนี้ผุดให้ได้อะ เราต้องไปก่อสร้างนะครับผม
이동할 지역을 선택
โอเคไปตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเหลือยกเว้นข้ามไปทาง2ครั้งอ่ะยังจะทำอยู่ โอเคเอ้ยเมืองไม่ผุดอุ้ยลืมว่าตรงนี้เมืองไม่ผุดแต่ซื้อตรงนี้ได้ อ่ะซื้อไปปึ๊บ โอเคแล้วก็วนครับผมปิ้วฟรึบ ใช้สติในการเล่นมาก <laughs> สำหรับตานี้ ไม่เคยเจอน้องฮันแชร์นะ ตาต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องมีนาเนาะก็เป็นสายล้มอีกแล้วนะครับ
차례네요.
เจอแต่สายล้ม ตัวแรกถือว่าเป็นสายล้มหรือเปล่า ถือว่าเป็นนะครับผมเขาตั้งใจที่จะล้มเราเนาะ โอเคมีดูด โอ่งดูดโฉนดนี่เราก็ไม่ค่อยชอบนะครับผมเพราะว่า เมืองของเราจะมีแต่เมืองธงแล้วก็เป็นเมือง1หลัง2หลัง3หลังเนาะนานๆที่จะมีแลนด์มาร์คนะครับผมถ้าเราโดนดูดไปก็ ต้องตามไปซื้อตามไปเก็บ อีกเช่นเคย แถวนี้ทั้งแถว เราลงไม่ได้แล้วนะครับผม ลงได้นะแต่ไม่ลงจะดีกว่า ทอย4นะครับ เนี่ยมันอะไรเนี่ยทำไมลุงรู้สึกว่าลุงทอยไม่แม่น ลุงคิดไปเองเหรอ เฮ้ยลุงจะคิดไปเองได้ยังไง อ่ะมาตรงนี้แล้วก็ ปึ๊บโอ้ยเมืองผุด ไม่ชอบเลยเมืองผุดไม่มีป้ายสีด้วยนะครับผม ลำบากลำบาก แล้วเขาก็มีความสามารถในการเปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นไล่กาเนาะถ้าเขาเปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นไล่กาได้นะครับผมเราก็จะโดนเขาดึงมายังเงาทันที ก็นะก็อย่างที่ลุงบอกนะครับผมว่าน้องเป็นตัวละครที่ <laughs> เก่าแล้วในเซิร์ฟนี้ แล้วก็ทอยไม่แม่นตัวละครเก่าไม่น่าจะทอยไม่แม่นขนาดนี้นะเนี่ยเมืองผุดตรงนี้ด้วยสุดยอดจริง ความโหดของน้องเมื่อก่อนหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อก่อนนี่โอ้โหเมืองผุดเอาผุดเอาตอนนี้ไม่มีเลย ไม่ผุดเลย โอเค โดนดักนะออกมาบินออกมาโดนดักนะเขาต้องเลือกตรงนี้นะครับผมเขาถึงจะไม่โดนดัก แต่เขาเลือกตรงนี้เนาะเขาก็เลยโดนดัก แต่เขาก็ซื้อได้นะครับผม เอ้าเขาซื้อไม่ได้เหรอ ไม่มีเงินโอเค จำได้ว่าถ้าโดนดักซื้อได้นี่ วาร์ปมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทอย12กันเนาะ <laughs> วิกไม่ได้แล้วเมืองผุดหมดเลย
12
โอ้ จะวิ่งยังไงอะเนี่ย เมืองไหนมีเมืองนี้อยู่เมืองเดียวเนี่ย แล้วก็เป็นเมืองต้องสาปขั้น2ด้วย เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย อ่ะใส่เงาก่อนก็แล้วกันเอ้ยลดน้ำก่อนอันดับแรก เฮ้ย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 เรามาตรงนี้ได้เรามาตรงนี้ได้เรามาตรงนี้ได้เดี๋ยวนะโอเคทอยตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็ลง7ลดน้ำไม่น่าครบ ยังไง6โอเคเอ้ยดูดรอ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 ด รอดรอดไม่ใช่รอด อ๋อ อีกละ ทำไงอ่ะ โอ้ย
포충 카드
เดี๋ยวนะโอเคยึดเมืองใช้การ์ดป้องกันสิ
원
การ์ดป้องกันโอเค คิดถึง jetpack โต้กลับมากๆเลยอะ
8
jetpack โต้กลับมียึดเมืองหรือเปล่า มีแต่สลับเมืองใช่ปะ พื้นที่ต้องสาปขั้น2นะครับผมถ้าเราไปตกอ่ะมันจะเหมือนกับเมืองหัวใจเนาะ เมืองหัวใจของ เรน่ามันจะทำให้เราไม่สามารถซื้อได้แล้วก็บังคับจบ turn ทันทีนะครับผมซึ่งมันอันตรายมาก แต่เนี้ยน่าจะได้แล้วล่ะ ถ้ามาตรงนี้ได้นะ
12
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่แลนด์มาร์ค ไม่ได้ละ ชนะไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เราช้าไปนะครับผม แนะนำนะครับผมถ้าเล่นน้องทอย double เยอะๆเยอะกว่านี้เยอะกว่าที่ลุงทอย
12
จริงๆ อีกอย่างหนึ่งก็ขอภาวนาให้น้องเดินดุ่มๆมาตกเมืองเราแทนนะครับผม ตอนนี้อาจจะนานหน่อยแต่ก็นานนะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็เราไม่ต้องก่อสร้างแลนด์มาร์คเฮ้ย ถ้าก่อสร้างแลนด์มาร์กอะ โดทำอะไรไม่ได้แล้ว เศร้า
6
เศร้าเก็บตรงนี้ให้หมด เดี๋ยวเราไปลง ตรงนี้ แล้วก็สลับเมืองหรือว่ายึดเมือง เอาเมืองเกาะมา
7
พยายามเนาะ พยายามมากเลย ลุงใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีแล้วนะเนี่ย วาร์ปมาครับผม ที่สำคัญคืออย่าไปลงเมืองเขา อย่าลงนะ อย่าลงเมืองเขานะ12ไปไกลๆไป โอ้โหกระตุกกระตุกคอมยังกระตุก
12
ทุกเมืองจริง เบิ้ล2โอเค
2
เดี๋ยวให้เขาดักตรงนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็ตายไปเองนะครับผม ไม่ต้องห่วง ก้าวไป น่าจะยังชนะแหละ เล่นเซฟขนาดนี้ โอเค กดกู้ดิ ครั้งแรก yes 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 เหนื่อยจัง <laughs> เล่นน้องต้องเหนื่อยขนาดนี้ไหม เอ้า ตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องคาซัตเนาะน้องคาซัตเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมจะ skill ไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเป็นตัวละครล้มละลายเหมือนกันนะครับผมวิธีการล้มของน้องก็จะคล้ายๆของน้องดิออนเนาะก็คือสร้างเถาวัลย์นะครับผม
주 사위 던 질 순서를 정 합니다. 두 번째 차례네 요. 더블
บนแลนด์มาร์คของตัวเอง
12
ไปยังไงไปดู เดี๋ยวรีวิวอะไรนะตอนนี้ไม่ใช่รีวิวนะครับผมคลิปลองเล่นดูเนาะ <laughs> โอเค เราว้ามาตรงนี้นะครับผม เขารู้ว่าเราจะเอาตรงโอ้ย ลืมไปเลยว่าเขามีความสามารถในการสร้างธารน้ำแข็ง
더블
เพื่อดักเรา
12.
ถ้าเราลงตรงนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถก่อสร้าง เมืองได้และลูกเต๋าเราจะโดนทำลาย1ลูก ระวังไว้ด้วย ปิ้ว12ทอยเบิลเยอะๆก่อสร้างเยอะๆพยายามก่อสร้างเยอะๆ
랜드마크
โอเคทานน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ ขอมาตรงนี้ได้ไหม
특수 기능을 선택하세요.
แล้วเดี๋ยวเราจะทอยเบิ้ล2ธารน้ำแข็งมันจะไม่ออกตรงเมืองของ ศัตรูเนาะ มันจะออกตรงพื้นที่ว่างเปล่านะครับผม โอเค อุ้ย
더블 12.
โอเคเขาลงธารน้ำแข็งตัวเองนะครับผมสร้างแลนด์มาร์คทันที ขี้โกงเนาะ ใช่ตัวโกงๆแบบนี้ทำไมลุงไม่หาแล้วเนี่ย
더블
เบิ้ล 2เปลี่ยนเป็นหุ่นอีก
2.
ไม่น่ารอด
당했어요.
<laughs> ตัวละบางบาง
3.
โอเคต่อยอีกนะครับผมลงเมืองเดิมด้วย โอ้โหเมืองแพงขึ้นด้วย
마크
เอาอีกย้าย
방어 카드
นั่นแหละเป็นไงตัดการ์ด
방어 카드 사용.
ฉับ ล้มเลยสิครับผมรออะไรอ่ะ
운이 없었네요.
เพราะว่าเมื่อกี้เขายังทอยเบิลอยู่เขาก็จะทำอะไรเราได้อีกนะครับผมดังนั้นเราล้มก่อนเลย เป็นไงสำหรับน้องดิออนนะครับผมตัวละครที่มาใหม่เมื่อ1ปีที่แล้วในเซิร์ฟนี้เนาะแต่ว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมตัวใหม่ยังไงก็โหด จริงๆตัวใหม่ยังไงก็โหดแต่จะโหดอยู่กี่อาทิตย์อันเนี้ยเราต้องมานับกันเองนะครับผมถ้าถามว่าน้องดิออนที่เป็นสายวิกกับ ไอรินที่เป็นสายวิกตัวไหนโหดกว่ากัน ถ้า ข้อหอสตของลุงนะครับผมลุงคิดว่าไอรินโหดกว่าเพราะว่าไอรินเปอร์เซ็นต์น้องเยอะกว่า ความสามารถของน้องมักจะออกตลอดนะครับผมขอแค่ให้เรานั้นเรียงความสามารถดีๆเนาะเราก็จะชนะได้ง่ายๆแต่น้องดิออนนะครับผมดูดิความสามารถผุดเมือง38แถมเป็น เมืองที่เป็นธงด้วยศัตรูก็ทำการซื้อต่อได้ง่ายๆเลยเนาะแล้วก็ความสามารถ ดัก มันก็ เกือบจะมีประโยชน์แล้วนะครับผมเกือบจะมีประโยชน์ถ้ามันชาร์จได้เร็วกว่านี้มันน่าจะมีประโยชน์กว่านี้นะ จริงๆเนาะ